ตรงนู้นอ้าวแล้วกระโดด
ตะเกียกตะกายเข้ามา
ต้องเดิน
เร็ว ยืน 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 ยืน
ไม่เป็นไร
เยอะเยอะ
ยืน ยืน อย่านั่งยืน ยืน เร็วๆหมดเวลาแล้ว
วิ่งวิ่ง วิ่ง
วิ่งมาทางนี้พิม พิมมานี่พิมพิมมานี่ พิม มานี่
ทางนี้
มานี่
ยืนดิยืน
ยืน
ยืน ยืนดิยืนวิ่งดิ ยืนดิ
ไม่ได้ วิ่งมาอีกโน้น
ไปคานคาน
ข้ามมาทางนี้เร็ว เร็ว เร็ว
มาเร็ว
เร็วไปทางพี่หลุยโน้น
นี่แล้วพิม
กู ดู
มานี่ มาแล้ว มานี่ดิ มานี่ สารว่ะ มานี่เร็ว เร็วเร็วเร็วเออ มานี่ดิพี่ดาวไปดาวไปดาวไป ไปมาวิ่งมาเร็ว วิ่งมา วิ่งมา
ไม่น่าเลย
วิ่งมา วิ่งมา มาเร็วเร็ว เร็วเร็วอีกสิบนาที กูว่าแบบมึงลงไปมึงจมไปแน่เลยอ้วนแบบ
เออ
ลูกบอล เร็ววิ่งวิ่ง เออเออ วิ่งมาเร็ววิ่งมา วิ่งมาเร็ว
กูกูขำกูขำจริงไม่ไหวแล้ว
มาวิ่งมา
ก็มาให้ครบรอบด้วยใช่ไหม
สิบนาที
วิ่งมาเร็ววิ่งมา วิ่งมาวิ่งมา
เขาไปถ่ายตรงไหนกันแล้วมั้งน่ะ
เก่ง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  วิ่งมาอีก เออไปมาเร็ว มาตรงนู้นไง นู้นน่ะไปสะพาน ไปสะพาน
จะไม่ไหวแล้ว
สะพาน นี่ไปสะพานเร็วเร็วเร็วสีขา สีขาเลย ยังไม่มา
ร้อน
เออ เออ นั่นแหละ
ชีวิตของเตี้ย เบิร์ด
โชคดีนะพิมพ์
อุ้ย
ไปสู้ตาย สู้ตายยัง สู้ตาย
ไหล
รถตู้มาแล้วพิมพ์ น้องมาแล้ว
ตัวอยู่
เดินไปแล้วเดินไปเดินไปที่เดิมนะครับ
เดินไปตรงนู้น
อย่างเงี้ยเดินได้
มันเป็นพื้นแล้วไงมันไม่เป็นน้ำนิ่มๆแล้วไง เป็นไง
เพิ่งห้านาทีเอง
พี่ยังไม่ครบเวลาค่ะเปลี่ยนตัวเล่นได้ไหมอ่ะ
เนี่ยมาแล้ว
เหอะ โถเหอะ
ใครมา
จอนเป็ก
เหอะเหอะ
จอนเป็กแต่ไม่ใช่น้อง
ได้ป่ะพี่